ก็นี่ แล้วก็มาหั่นแครอทนะคะ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด เสียงซอส ติ๊ดติ๊ดติ๊ด
แล้วเค็ม
ใส่เกลือ
อุ้ย
นิดหน่อย นิดหน่อย น้ำมันหอยนะคะ มากหลายน้ำมันหอยนี่ หุงข้าวก็ใส่
นี่
นี่ของแท้อันนี้ นี่หุงข้าวก็ใส่นี่ โอ้โห
ว้าว
ผงปรุงรส โอ้ ย้อยเฮ้ มันจะยากตรงไหนดิ
เบิ่งแหละแม่
อันแรกก็สวยก็ได้อยู่ จะเฮ็ดเป็นห่อหมกดอก มันใหญ่
มันหลายก็ว่านะ
ก็มันเยอะไง ก็แบบทำเยอะไง ไม่ได้หวงไง
โอ้ย
ค้างหม้อ เอาเปิด ปิดเตา สุกแล้ว เอ้า ไก่เนี่ย
ช็อต
ไหนๆ ดูดูนี่
มันเกือบทุกอันนะ ช็อตฟีลขั้นสุด แกะออกมา เอ้า ไก่เหี่ย
ใส่น้ำจิ้มนะคะ ก็นี่จะมาชิมให้ดู